ก่อนป๊าป๊าขอก่อนป๊าป๊าขอก่อนป๊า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 พูดก่อนแล้วอยากนอนดูเหรอโอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน
ก็ขอก่อนเลยก็ขอก่อนเลยก็ขอก่อน ขอ
เดี๋ยวป๊าป๊าจัดให้ <laughs> สนุกไหม สนุกไหม สนุกใช่ไหมอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา Idea Family นะครับสวัสดีค่ะแล้วใช่ไหม อ่าครับ
สวัสดีครับแล้ว
ก็วันนี้สวัสดีครับแล้วใช่ไหมเก่งมากเลยก็วันนี้นะครับพวกเราจะมารีวิวโซฟารุ่นใหม่นะครับโซฟารุ่นใหม่ของที่ร้านเลยก็จะเป็น
ที่ปรับได้
ปรับได้ด้วยอุ้ยอย่าเพิ่งบอกสิเป็นความลับของเราครับก็โซฟารุ่นนี้นะครับจะเป็นโซฟา L shape นะขนาดใหญ่มากเลยขนาดสองเมตรแปดสิบเลยนะครับก็ตัวนี้เป็นแบบรุ่น L shape ก็คือจะมีตัว bed เนาะใครนอนตัว bed ดีป๊าป๊าขอก่อนป๊าป๊าขอก่อนป๊าป๊าขอก่อน
ไอ้ก็ไอ้ก็ไอ้ ก็ขอก่อนเลยก็ขอก่อนเลยก็ขอก่อน
ป๊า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 พูดก่อนแล้วป๊าป๊าพูดก่อนป๊าป๊าพูดก่อนแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยป๊าป๊าพูดก่อนแล้ว
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน อืม
มาไปเลยไปนั่งที่ของตัวเองเลย ไปนั่งที่ของตัวเองเลย อ่าอ่าตัวนี้นะครับก็นอนได้สบายเลยใช่ไหมสบายมากเลยวันนี้ก็แบบสบายอ้าวทำไมทำหน้าบูด
แต่เราไม่นะ
ทำไมทำไมทำหน้า
แต่เราไม่สบาย
ทำไมทำหน้าบูดเบี้ยวกันนะอยากนอนเหรออยากนอนดูเหรอโอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวป๊าป๊าจัดให้โซฟาตัวนี้นะสามารถปรับนอนได้ด้วยอ่า
ช่วยดูก่อนแล้วจะว้าว
จะว้าว <laughs> จะว้าวไม่ใช่จะว้าว
อะไรอยู่คะดี
<laughs> ฮะ
อะไรอยู่คะดี
อะไรนะ อ่าเดี๋ยวป๊าปรับนอนให้ดูนะตอนนี้พวกเธอตัวไม่ใหญ่มากใช่ไหมก็สามารถนอนตรงนี้ได้ป๊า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 ขายาวป๊าก็นอนตรงนู้นได้ใช่ไหมโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ
เด้งเหมือนฟุตบอล
อ่าโอเคโอ้ตอนนี้นอนเลยเดฟิน่านอนสบายเลย ปีนตรงนี้ก็ได้
อืม
นอนได้สบายเลยแล้ว
เหมือนเวลาเตียงกาลอย
เท่านั้นไม่พอนะของป๊าป๊าก็ปรับได้นะปรับได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ
มันไม่แฟร์บ๊ะ
ไม่แฟร์หรอครับ
ของบ๊ะมีที่อันนี้ด้วยแล้วของบ๊ะทำนี้ได้ด้วย
<laughs> นี่ครับ อ่า เอนก็ได้ของเอกัสก็เอนได้ของเอกัสเดฟิน่าก็เอนได้โอเคตอนนี้เราก็นอนดูหนังกันอย่างสบายๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวโดนแย่งอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับก็โซฟาตัวนี้นะครับสามารถปรับนอนได้ทั้งสองด้านเลยเนาะปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับก็คือระดับนอนครับแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็จะมีระดับ A นะครับระดับ A เนาะแล้วก็ระดับประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ระดับนั่งธรรมดานะครับก็คือระดับพิงนี่เองนะครับเท่านั้นไม่พอนะโซฟาตัวนี้ก็ยังมีที่วางแก้วใช่ไหมเอกัสวางแก้วได้กี่ใบครับ
ประมาณดี แต่ระบาด ใช่ครับ สี่ใบตรงนี้สองครับแล้วก็ตรงนู้นสองแล้วมีที่เก็บของครับ
ใช่ตรงนี้สอง มีที่เก็บของด้วยนะครับสามารถเอาหมอนเก็บได้ลองเก็บหมอนสิ
เยอะมาก
ใช่มีสองข้างเลยใช่ไหมเดฟิน่านั่งนั่งดีๆค่ะลูก โอเคแล้วก็เอาหมอนเก็บสิลูกลองเอาหมอนเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเลย
อ่าเก็บหมอนได้เลยสบายเลยตอนนี้นะครับก็นั่งสบายสบายหมอนไม่เกะกะแล้วนะครับ
โอเคเก็บได้ แต่ว่า แต่ว่าก็ชอบระบาดตรงนี้ครับ
คืออะไรนะครับ
ระบาดประมาณนี้ครับ
ระดับอ๋อ
ระดับ
ชอบระดับนะครับ ระดับประมาณนี้เนาะ ครับโซฟารุ่นนี้นะครับก็ทำจากผ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ขานะขาจะเป็นขาไม้ด้วยดูนะครับขา แข็งแรงมากๆเลยนะครับ และอย่างที่น้องเอกัสได้บอกไปเนาะก็คือมีที่วางแก้วสเตนเลสเป็นสเตนเลสเลยนะครับสองด้านเลยนะครับ มีอย่างละสองใบเนาะก็จะเป็นสี่ใบทั้งหมดนะครับ แล้วก็น้องเดลฟิน่าก็ได้บอกไว้นะครับ และยังสามารถเปิดเก็บของได้ด้วยนะครับ เก็บของเล่นก็ได้เก็บพวกหมอนก็ได้นะครับ เก็บได้หลายอย่างเลย แล้วก็ข้างหลังนี้ก็ยังปรับนอนได้นะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นถือว่าถูกมากๆเลย เพราะว่าไซส์กับไซส์สองเมตรแปดสิบเนาะใหญ่มากๆ แล้วปรับนอนได้ด้วยฟังก์ชันดีขนาดนี้ ราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลย และเท่านั้นยังไม่พอนะ ยังสามารถสั่งเป็นวัสดุอื่นๆได้ เช่น ผ้าไหมญี่ปุ่นนะ ผ้าฮอลแลนด์นะครับ หนังเงานะครับ พี วี ซี Bicast แล้วก็ยังมีหนัง พี ยู ด้วยนะ แล้วอาจจะมีหนังวัสดุอื่นๆอีกมากมาย แต่ราคาหนังวัสดุอื่นๆก็อาจจะมีการเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไง
แล้วก็หนังจีนครับ
หนังจีนไม่มีครับ <laughs> หนังจีนไม่มี
เออ คนนั่งได้สี่คนใช่ไหมครับ
โอ้นั่งได้ห้าหกคนเลยครับ ตัวนี้นั่งสบายมาก
อ๋อเจ็ดคนก็ได้ครับคนหนึ่งนั่งตรงพื้น
อ๋อแล้วจะนั่งโซฟาทำไมครับ ครับและนี่ก็คือโซฟารุ่นใหม่ของที่ร้านนะครับ เป็นโซฟา L shape ที่มีฟังก์ชันปรับนอนได้ เปิดเก็บของได้ มีที่วางแก้วนะครับ ขนาดอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับเอกัส
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับ
โอ้โห ย้ำอีกทีได้ไหมครับ
หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ You can't see me my time is up.
โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถูกขนาดนี้รีบเข้ามาดูสินค้าจริงได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรีวิวนะครับ สินค้าดีๆ จากทางร้าน Idea Furniture ได้ทาง YouTube Channel นะครับ Idea Furniture และ Facebook นะครับ Idea Furniture ที เอช นะครับผมครับ ติดตามได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ